สวัสดีครับวัยรุ่นครับ <laughs> พบกับน้าหนวดกันแล้วครับ วันนี้ พบกับน้าหนวดกับน้ารั่วใน มุมของการทำงานครับ วันนี้มาทำงานไฟฟ้านะครับ วันนี้เป็นงานใหญ่สักหน่อยเนาะก็มีทีมงานมาทำงานไฟฟ้า วันนี้มีทีมงานเปลี่ยนหม้อแปลงนะครับ ทีมงานเปลี่ยน ACB นะครับ แต่ว่าของน้าหนวดกับน้ารั่วเนี่ยมาแค่เปลี่ยน ACB อย่างเดียวนะครับ ก็จะมี พี่ๆน้องๆทีมไฟฟ้าอีกทีมอื่นๆนะครับ มาทำงานร่วมกันด้วยวันนี้นะครับ ไปเดี๋ยววันนี้หนวดพาไปดูรายละเอียดการทำงานกันไปเลยครับ ตรงนี้นะตรงนี้ก็เป็นทีมงานเรานะครับ ที่จะมาทำACB กันนะครับ ก็มีอยู่ 3-4 คันนะครับ ก็วันนี้มีทั้งหมด 11 ชีวิตนะครับ ที่จะมาทำงาน ACB วันนี้เราเปลี่ยน ACB 2 ตัวนะครับสำหรับน้าหนวดกับน้ารั่วนะครับ แต่ก็ทีมงานอื่นๆ ก็มีอีกเยอะแยะมากมายวันนี้น่าจะวุ่นวายสักหน่อยแต่เดี๋ยวดูบรรยากาศกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ก็นี่ครับทีมงานเรานะครับกำลัง ขนบัตรบาร์นะครับ บาร์ทองแดงนะครับ ที่เราจะทำการ modify ACB กันในวันนี้นะครับ เตรียมพื้นที่ไว้ก่อนนะครับพอดีวันนี้มีดับไฟทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปอาศัยไฟฟ้าของทาง สถานที่เขานะครับพอดีเขามีเจนตัวใหญ่มาลง เราก็ไปจัมไฟมานะครับ แล้วก็ต่อเข้าตู้ชั่วคราวของเรานะครับ เพื่อมาใช้งานกับ เครื่องดัดบัตรบาร์เรานั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับ จะเป็นทีม ลากสายนะลากสายเมนไปยังตู้ DB นะครับโอเค ก็เตรียมรถ อะไรอันนี้รถอะไร X-Lift เหรอรถ X-Lift นะครับ เตรียมพร้อมที่จะมาทำงาน บอกแล้วนะครับ วันนี้ งานเยอะโอ้โหสนุกสนานแล้ววันนี้ ยังไงเดี๋ยวน้าหนวดจะพยายามเก็บภาพบรรยากาศทั้งหมดมาให้ชมกันนะครับ ตอนนี้ทีมงานพี่ที่มาทำหม้อแปลงนะครับเขาก็เตรียมชัก drop fuse ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ เราก็ต้องชัก drop fuse ก่อน เพื่อตัดระบบไฟฟ้าออกจากในโซนของหม้อแปลงนะครับ แล้วก็ ฉะนั้นในโรงงานก็จะไม่มี ไฟฟ้าใช้เลยตอนนี้นะครับ ถ้าชักครบทุกอย่างแล้วนะครับ ฉะนั้นเจ้าหน้าที่ทีมอื่นๆ ก็สามารถทำงานได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมลากสายทีมตั้งตู้ หรือว่าทีมของน้าหนวดเองที่ทำ ACB นะครับ นี่นะครับก็เป็นทางด้านต้นทางของกลุ่มหม้อแปลงนะครับ ก็ทำการชัก drop fuse ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของโซนหม้อแปลงนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ดำเนินการชัก drop fuse ทั้งหมดนะครับ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายได้ทำงานอย่างปลอดภัยนะครับ ตอนนี้ก็ดึงลงไปแล้ว3ลูกนะครับ แล้วก็ดึงลงทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อการทำงานอย่างปลอดภัย ตอนนี้ทีมงานหม้อแปลงนะครับ ก็เริ่มดำเนินการ ถอดอุปกรณ์ สำหรับหม้อแปลงตัวที่เราจะเปลี่ยนนะครับไม่ใช่เราจะเปลี่ยนดินะหนวดไม่ได้ทำงานหม้อแปลงแต่ว่าเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะ ก็คือทีมงานของพี่ๆเขาเนี่ยก็ เริ่มดำเนินงานถอดอุปกรณ์ต่างๆออกนะครับตอนนี้หม้อแปลงเนี่ยมารออยู่แล้วนะครับเดี๋ยวรอ รถเครน ชุดใหญ่มาอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากถอดหม้อแปลงตัวนี้ออกนะครับ นี่นะครับวันนี้พื้นที่ทำงานของน้าหนวดแล้วก็พี่ๆทีมงานอื่นนะครับวันนี้โอ้โหงานเยอะนะครับมีทั้งงานลากสายลงมาทั้งที่ตู้ MDB นะครับแล้วก็งานติดตั้ง cap bank ชุดใหม่นะครับแล้วก็งานของน้าหนวดกับน้าลั่วก็คืองาน ติดตั้ง ACB นะครับ ตอนนี้ ทีมงานพี่ๆเขาก็ start gen นะครับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสำรองนะครับสำหรับจะเอามาหล่อเลี้ยงเซิร์ฟเวอร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่นี่พอดีวันนี้เราต้องอาศัยจัมไฟจากเขานะครับไปใช้งานนะครับเพราะว่าวันนี้เราจะมีเครื่องดัด busbar ใช้งานด้วยนะครับนั่นตู้ไฟสำรองเรานะครับอยู่ทางนู้นเลยนะครับเราเตรียมมาพร้อมเลย วันนี้งานเพิ่มเติมนะครับที่มีนะครับเท่าที่น้าหนวดจำได้นะครับ ลูกค้าก็จะมีการขยับตัว drop fuse นะครับ ขึ้นไป อีกสักระยะหนึ่งนะครับก็อย่างตัวขวามือเนี่ยนะครับเป็นระยะที่ลูกค้าต้องการนะครับ แล้วก็อีก3ตัวนะครับสำหรับหม้อแปลงอีก3ตัวก็จะมีการขยับ drop fuse ขึ้นไปด้วยนะครับเพื่อให้ได้ระยะเดียวกันในการใช้งานนะครับแล้วก็ น่าจะมองถึงความปลอดภัยนะครับที่มีมากกว่านะครับ drop fuse ก็ควรอยู่ให้สูงสักนิดนึงนะครับ ตอนนี้หม้อแปลงลูกเก่านะครับที่ทางทีมงานพี่ๆเขากำลังจะเปลี่ยนออกเนี่ยก็ได้ทำการถอดสายเมนจากตัวหม้อแปลงออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ทีมงานเราก็เริ่มดำเนินงานแล้วนะครับก็ ถอด ACB ตัวเก่าออกมาแล้ว1ชุดนะครับ ส่วนนารั่วเองนะครับเสื้อสีน้ำเงินนั่นก็ กำลังดูงานเกี่ยวกับ ระบบ control อยู่นะครับข้างบนครับก็ ดำเนินการ เตรียมความพร้อมนะครับ เช็คสายเช็คอะไรต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นรถเครนนะครับที่จะมา ทำงานในวันนี้นะครับ รถเครนขนาด130ตันนะครับที่จะมายกหม้อแปลง วันนี้นั่นเองนะครับก็เหมือนเดิมนะจากยิ่งเจริญเครนนะครับรอบที่แล้ว น้าโหนดก็เคยทำคลิปวิดีโอของยิ่งเจริญเครนไปให้ดูแล้วนะครับ และข้างนอกนะครับก็จะมีอีกทีมหนึ่งครับ ที่เขาปีนเสาอยู่นะครับก็จะเปลี่ยนสายแซกนะครับ เป็นอีกหนึ่งทีมงานนะครับเห็นไหมเขาปีนกันอยู่ นู่นเลยนู่นเลย นู่นอยู่บนยอดนู่น <laughs> ตอนนี้เครนก็จะเริ่มทำงานแล้วนะครับ ขั้นแรกก็เดี๋ยวจะนำตัวถ่วง น้ำหนักนะครับเอามาใส่ที่ตัวรถเครนก่อนนะครับ ตัวเครนนี่ก็จะมีทั้ง ผู้ขับนะครับก็ต้องได้รับใบอนุญาตนะครับแล้วก็ตัวผู้ให้สัญญาณนะครับพี่เสื้อเขียวคนนี้นะครับ ที่คอยให้สัญญาณนะครับก็ต้องได้รับใบอนุญาตเช่นกันนะครับ กลับมาที่งานของน้าหนวดกับน้าลั่วกันต่อนะครับตอนนี้ก็ทีมงานก็กำลัง นำ ACB ตัวใหม่นะครับเข้าไปติดตั้งตรงพื้นที่เก่านะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีการ ดำเนินการ ยึด ยึดACB ให้อยู่กับที่แล้วก็เดี๋ยวจะทำการ อะไรว่า ต่อ busbar นะเข้ากับระบบอีกทีนึงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทีมงานที่อยู่ด้านหลังนะครับด้านหลังตู้ MDB นะครับตรงจุดที่เราเปลี่ยน ACB นั่นแหละเดี๋ยวทีมงานนี้จะทำการ วัดขนาด busbar แล้วก็นำไปดัดนะครับเพื่อให้นำมาเชื่อมต่อกับ ACB ได้เหมือนเดิมนะครับ ดูแล้วค่อนข้างวุ่นวายนะวันนี้แต่ว่ายังไงทุกคนก็แบ่งแยกหน้าที่กันอย่าง เรียบร้อยนะครับ นาลั่วก็ ยืนชมผลงานลูกทีมอยู่นะครับใส่หมวกขาวๆนั่นแหละ <laughs> นะครับก็ตอนนี้ทีมงานเราก็กำลัง ดำเนินงานนะครับ ยึดตัว ACB นะครับเจาะรูเพื่อติดตั้ง ACB ก่อนนะครับเป็นอันดับแรกนะครับ ตอนนี้บักเจมก็จะเริ่มได้ทำงานจริงแล้วนะครับนี่ครับ ขึ้นไปดูหลังตู้นะครับไม่รู้ว่าหัวหน้าเขาใช้ทำอะไรนะครับ <laughs> งานของน้าหนวดเนี่ยก็เอาตัว ACB เก่าออกไปเรียบร้อยแล้วนะทั้ง2ชุดเลยนะครับใกล้ๆกันส่วนชุด control ด้านบนเดี๋ยวเราจะถอดออกทั้งหมดนะครับพอดีเราเตรียมชุดใหม่มาแล้วนะครับ มาใส่แทนได้เลยนะครับพร้อม สายที่เราเตรียมมาก็เชื่อมต่อได้อย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าเตรียมพร้อมมาหมดแล้ว นี่นะครับก็เป็นแผง control ชุดใหม่ที่เราเตรียมมานะครับ ก็ ทำมาพร้อมเลยนะครับเพื่อที่มาหน้างานจะได้ไม่เสียเวลานะครับ สามารถใส่แทนชุดเก่าแล้วก็เชื่อมต่อกับ ACB ได้เลย นี่ครับแผง control ชุดเก่านะก็ยกออกไปเลยนะครับ เอาออกเรียบร้อยแล้ว1ชุดนะครับ ก็จะเหลือโล่งๆแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาแผง control ชุดใหม่เข้ามาใส่แทนนะครับ ดอกสว่านไม่คมนะครับเราก็ทำการรับด้วยลูกหมูนะครับ อาจารย์ลั่วรับให้นะครับ <laughs> แสดงฝีมือการรับดอกสว่านนะครับ เมื่อสักครู่นี้ไม่สำเร็จนะครับ อาจารย์ลั่วทำไม่สำเร็จนะครับ อันนี้ต้องเจอ พี่เดนะครับ รับโชว์ให้ดูเลยนะครับสำหรับ ดอกสว่าน อาจจะไม่ถูกวิธีนะครับแต่ว่าเป็นการแก้ไขงานเฉพาะหน้านะครับ ยังไม่สำเร็จนะครับอาจารย์เดย์บอกว่าเดี๋ยวขออีกสักรอบหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่นี้ ยังคมไม่พอนะครับ ขอแบบใบมีดโกนเลยนะครับ เดี๋ยวขออีกสักรอบหนึ่ง รอบนี้เอาจริงแล้วอาจารย์บอก ชุด control อีกหนึ่งชุดนะครับของ ชุดเก่านะก็ น้องๆทีมงานก็เริ่มถอดออกมาแล้วนะครับ ก็ถอดออกให้หมดนะครับของเก่าจะไม่มีเหลือเลยนะครับเราจะถอดออกหมดแล้วก็เดี๋ยวใส่ชุด control ชุดใหม่เข้าไปนะครับ ตอนนี้เพจ control ชุดใหม่ก็ถูกนำเข้าไปติดตั้งนะครับยังตำแหน่งที่ เรา mark ไว้เรียบร้อยนะครับหนึ่งชุดนะครับตอนนี้ติดตั้งแล้วหนึ่งชุด วัยรุ่นครับตัดมาที่งานหม้อแปลงนะครับของอีกทีมงานหนึ่งนะครับ ตอนนี้เครนก็ ตั้งได้เรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังเตรียม หย่อน ลงมานะ หม้อแปลงที่เราต้องการนำออกไปนะครับหม้อแปลงลูกแรกนี่แหละนะครับเนี่ยเครนกำลังลงมานะครับ ส่วนทีมที่ทำการขยับ drop fuse ขึ้นไปด้านบนนะครับก็ดำเนินการโอ้รวดเร็วมากเลยนะโอ้โหโดยยกคอนขึ้นไปตัดสายแล้วก็ขยับ drop fuse ขึ้นไปด้วยนะครับเนี่ย ทำงานได้รวดเร็วมากเลยนะครับผม ฝีมือจริงๆนะครับทีมนี้ เอาละครับตอนนี้ หม้อแปลงลูกเก่าก็ได้ถูกยกขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเครนก็จะนำหม้อแปลงลูกเก่าเนี่ยเอาไปจัดวางไว้สถานที่จัดวางก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะนำหม้อแปลงลูกใหม่ เข้ามานะครับ โอ้โหเนี่ย เป็นไงครับ ทีมงานวันนี้ทำงานรวดเร็วมากเลยครับ แม้จะมาจากหลากหลายทีมงานนะครับ แต่ก็ทุกคนก็ทำงานอย่างมืออาชีพนะครับรู้หน้าที่ของตัวเองเป็นอย่างดีนะครับ ตอนนี้เครนก็ได้นำหม้อแปลงลูกเก่านะมาหย่อนณตำแหน่งที่จัดวางไว้ก่อนนะครับ ทีมงานก็เข้าไปเตรียมรับหม้อแปลงนะครับนี่เลย นะครับ โอ้โห รวดเร็วจริงๆนะครับแป๊บเดียวก็ จัดการได้แล้วเห็นไหมครับ แล้วก็บนรถ6ล้อนะครับนั่นครับก็เป็นหม้อแปลงลูกใหม่นะ ของเอกรัฐนั่นเองนะครับที่กำลังจะมาใส่แทนที่นะครับ เดี๋ยวยังไงตอนนี้ก็ เตรียม ถอดอุปกรณ์ออกจากหม้อแปลงลูกเก่าก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปยกหม้อแปลงลูกใหม่เนี่ยเข้าไปใส่แทนที่เลยนะครับ ตอนนี้ทีมงานนะครับเตรียม จับยึดนะครับหม้อแปลงชุดใหม่นะครับ เดี๋ยวจะยกขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้กำลัง ใส่สลิงนะครับกับหม้อแปลงชุดใหม่อยู่นะครับโอเคทุกอย่างพร้อมเจ้าหน้าที่ให้สัญญาณให้ยกขึ้นนะครับ โอเค นะครับก็ ลูกใหม่จะเข้าไปแทนที่ลูกเดิมนะครับใช้เวลารวดเร็วมากเลยนะครับเนี่ย ไม่นานไม่นาน ไปแล้ว นี่นะครับหม้อแปลงลูกใหม่นะครับ ถูกเครนยกขึ้นมาแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะเอาไปใส่ณตำแหน่ง เดี๋ยวดูนะครับการ ใช้เครนยกหม้อแปลงนะครับ วันนี้เราเลือกใช้เครนขนาด130ตันนะครับ ก็พื้นที่ ค่อนข้างจะห่างสักหน่อยนะครับ รถไม่สามารถ เข้าใกล้เขตได้เราต้องใช้เครนที่มีขนาดใหญ่สักหน่อยนะครับ โอเคครับวัยรุ่นตอนนี้หม้อแปลงลูกใหม่นะ ก็ถูกวางตำแหน่ง แทนที่ลูกเดิมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สรุปแล้ว น้าหนวดว่านะตั้งแต่ยกออกจนนำชุดใหม่เข้ามาเนี่ย ไม่เกิน20นาทีนะโอ้ไวมากจริงๆนะ แป๊บเดียวเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะทำการเข้าหัวสายที่หม้อแปลงนะครับ ตอนนี้งานของน้าหนวดเองก็ใส่ชุดแผง control ชุดใหม่นะเข้าไปเรียบร้อยแล้วทั้ง2ชุดเลยนะครับโน่นทางนู้นด้วยนะครับอีกหนึ่งชุด โอเคแล้วก็ตัวเบรกเกอร์นะครับ ตั้งตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะทำฝาปิดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ทีมงานส่วนหนึ่งของน้าหนวดนะครับก็มาทำการเจาะฝาหน้านะครับฝาหน้าของตัวตู้นะครับเพราะเดี๋ยวเราจะใส่ แผงฝาหน้าชุดใหม่เข้าไปนะครับเพื่อเป็นจอแสดงผลชุดใหม่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกทีมหนึ่งของเรานะครับที่ แยกตัวมาเพื่อเตรียม busbar นะครับ busbar นี่ก็ต้องตัดให้ได้ขนาดนะครับเพราะเรารื้อชุดเก่าออกหมดเลยนะครับแล้วก็เตรียม busbar ชุดใหม่นะครับขนาดค่อนข้างใหญ่เลยล่ะนะครับเป็น busbar main หลักของ ACB อ่ะนะครับ ไปรุ่นครับตอนนี้หม้อแปลงลูกใหม่ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็เข้าหัวสายด้าน outgoing เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนด้าน incoming ก็เดี๋ยวรอทางด้าน drop fuse นะเดี๋ยวเขา จัดการเสร็จแล้วเขาก็เข้าหัวสายด้าน incoming นะครับ ก็วันนี้น้าหนวดก็เป็นแผนกพลเสบียงนะครับ ก็จัดการเรียบร้อยนะครับอาหารกลางวันนะครับก็มีกะเพราหมูนะครับกะเพราเนื้อแล้วก็กะเพรารวมนะ แล้วก็น้ำนี่เลยความพร้อมนะครับ มีน้ำ ไปดูสิมีอะไรกินบ้างในนี้ จะดูทำไมก็เป็นคนเตรียมเอง <laughs> นี่มีน้ำเปล่ามีโค้กแล้วก็อะไรวะ M150 อยู่ข้างล่างนะครับพร้อมทีมงานเราไม่ขาดน้ำแน่นอน วัยรุ่นครับตอนนี้ก็งานฝั่งหม้อแปลงนะครับก็ติดตั้งเรียบร้อยพร้อม เข้าสายฝั่ง incoming แล้วก็ outgoing เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนของงาน drop fuse นะเขาก็ขยับขึ้นไปทั้งหมดแล้วครบแล้วเรียบร้อยนะครับโอ้โหเสร็จไวมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ฝาหน้าตู้นะครับของACB เราก็จัดการดัดแปลงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวกำลังใส่ฝาชุดบนนะครับชุดของ ชุด control นะครับแล้วก็จอแสดงผลนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทีมงานด้านหลังเรานะครับด้านหลังตู้นะครับก็เตรียม ติดตั้ง busbar นะครับ อยู่ด้านหลังตู้นี่ ตอนนี้ด้านหน้าตู้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับทั้ง ทางด้านชุดบนนะครับชุด control กับตัว power meter ชุดใหม่นะครับตัวแสดงผล จนไปถึง หน้ากากตัวเพจของ ตัว Air Circuit Breaker ด้วยนะครับทั้ง2ชุดเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ทางทีมงานก็กำลัง wiring สายเข้าระบบอยู่นะครับ ใช้เวลาอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับด้านหน้าก็จะเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวก็ไปลุยด้านหลังกันเต็มที่นะครับสำหรับการ ติดตั้ง busbar ชุดใหม่นั่นเองนะครับ ตอนนี้นาลั่วก็แวะมาตรวจสอบความเรียบร้อยของงานสักหน่อยนะครับวันนี้อาจจะดูทำงานจริงจังสักหน่อยนะครับไม่เหมือนวันที่กินมะขามกับกะปินะครับ <laughs> ไอเด็กฝึกงานของเขาก็ได้ทำงานอย่างจริงจังนะครับวันนี้ไม่ได้ไปปีนต้นมะขามหรือตกปลาแล้วนะครับ ทีมงานเรายังทำงานกันอยู่เลยครับ หัวหน้างานกับเด็กฝึกงานครับ
หิว
กินข้าวกันแล้วครับ
กองทัพมันเดินด้วยท้อง
อาหารเป็นไงบ้างนะวันนี้รสชาติเป็นไง
เยี่ยมเลย
เยี่ยมนะ
กะเพรารวม
กะเพรารวม
อร่อยมาก ไข่ดาวเขาแบบ ทอดแบบพริกอ่ะ
นะ
เออทอดด้านเดียวอ่ะ
ใช้ได้เลย เอาทอดด้านเดียว
อร่อย
<laughs> โอเคนะกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ
ได้แล้ว
ลุยกันก่อนแล้วเดี๋ยวไปว่ากันใหม่ ตอนนี้ก็ทีมงานเราก็ได้พักผ่อนทานข้าวกันดีกว่านะครับเอาแรงไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวลุยกันต่อนะครับน่าจะเหลือแค่บัตรบาร์ชุดหลังนะครับเพิ่มเติม ตอนนี้ทีมงานนะหนวดก็อยู่ในขั้นตอนการ เชื่อมต่อบัตรบาร์อยู่ด้านหลังตู้นะครับ ก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะต้องมุดกันหน่อย <laughs> จริงๆแล้ววันนี้ก็ มีความสุขสนุกสนานดีนะครับมีเพื่อนอยู่เยอะดีนะหลายๆทีมนะครับ กดดันร่วมๆกันนะครับ ไม่รู้ใครจะเสร็จก่อนใครนะครับ <laughs> ใครจะโดนกดดันบ้างนะครับวันนี้นะครับ ตอนนี้นารั่วนะครับกับนักศึกษาฝึกงานนะครับ ก็กำลังวางแผนบางสิ่งบางอย่างนะครับเดี๋ยวมันต้องมีดึงสายไฟออกมาจาก ในตู้ MDB นะครับเพื่อมาเชื่อมสัญญาณกับหม้อแปลงนะครับ เมื่อสักครู่นี้น้าหนวดก็ช่วยนารั่วนะ แยงสายออกมา1เส้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาสายเส้นนี้ไปต่อสัญญาณเพื่อเอาการตรวจจับอุณหภูมิของหม้อแปลงนะครับเพื่อไปโชว์ที่หน้าจอที่ตู้ MDB นะครับ เพราะว่าวันนี้ที่เรานำมาใส่ชุดใหม่ที่หน้าตู้เนี่ยก็จะเป็นพวกจอแสดงผลสถานะต่างๆนะครับ วัยรุ่นครับ <laughs> ตอนนี้ 5:40 น.แล้วนะครับ ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว น้าหนวดกับน้ารั่วเนี่ยใกล้จะเสร็จแล้ว <laughs> ตอนนี้ทีมงานที่เสร็จไปแล้วก็จะมีทีมหม้อแปลงนะครับเสร็จแล้วกลับไปแล้วด้วยนะครับก็ ย้าย drop fuse ขึ้นไปแล้วก็ตั้งหม้อแปลงลูกใหม่เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับที่เหลือตอนนี้จะมีทีมของน้าหนวดกับน้ารั่วนะครับ ACB 2 ชุดนะครับ มีทีมงานลากสายนะครับที่ยังอยู่นะครับแล้วก็ทีมงานตั้งตู้รวมถึงทีมงานแคปแบงค์ด้วย อยู่ทุกคน <laughs> คืนนี้มีลุ้นมีลุ้นลูกค้าบอกว่าจะ on ไฟประมาณทุ่มหนึ่งนะครับตอนนี้จะ6 โมงอยู่แล้วนะครับเอาลุ้นกันต่ออีกนะครับ แล้วก็ตอนนี้ของทางน้าหนวดกับน้ารั่วเองก็งาน ACB ด้านหลังนี่ก็เริ่มเดิน busbar นะครับ ตั้งตำแหน่งแล้วครับส่วนตัวนู้นก็ เดินเสร็จเรียบร้อยกำลังจะเอาสายเข้าบาร์นะครับ ก็คงใช้เวลาอีกสักพักนึงนะครับ ตอนนี้ชุดแรกก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ ทั้งตัวเบรกเกอร์เองนะครับแล้วก็ busbar นะครับ เรียบร้อยพร้อมเข้าสายเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับด้านหลังโน้นนะครับ เสร็จไปหนึ่งชุดเหลืออีกหนึ่งชุดนะครับใจเย็นๆนะครับใกล้เรียบร้อยแล้ว นี่ก็เป็นบริเวณด้านหลังของ ชุดแรกนะครับ ACB ชุดแรกก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเข้าสายเสร็จแล้วนะครับทั้ง ด้าน incoming นะครับแล้วก็ outgoing ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับก็เป็นบริเวณโดยรอบนะครับ สำเร็จไป1ตัวนะครับ สวยงาม และแล้วชุดที่2ของเราก็เรียบร้อยนะครับวันนี้ โอ้โห สำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับ ตอนนี้กำลังตรวจสอบความเรียบร้อยอยู่ด้านหน้าตู้กันนะครับ นี่ครับตู้ที่2เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้ง ACB วันนี้นะครับ ผ่านพ้นไปได้ดี เดี๋ยวยังไงไปขั้นตอนต่อไปคือการ test ฟังก์ชันนะครับเดี๋ยววันนี้ test โดยนารั่วเนี่ยนารั่ว test เองนะครับตอนแรกจะให้รุ่นพี่มา test ให้แต่ว่ารอไม่ไหวนะครับ ก็เลยทิ้งเครื่องไว้ให้นะรั่ว test เอง ไม่รู้เป็นหรือเปล่า <laughs> เป็นมาก่อนก็เป็นมือ test อยู่นะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับก่อนส่งงานนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ เมค ตู้เมคสายเมค busbar ต่างๆนะครับเพื่อ ให้ได้ความถูกต้อง โอเคครับวัยรุ่นหลังจากเราเมคตู้ผ่านเรียบร้อยนะครับตอนนี้ทีมงานเราก็ปิดฝาตู้แล้วนะครับปิดฝาตู้ด้านหลังแล้วก็ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีเดี๋ยวเราจะ on ไฟเข้าระบบแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปขั้นตอนการ test ACB นะครับ เอาไปรุ่นตอนนี้ก็ทุกอย่างพร้อมแล้วเดี๋ยวกำลังจะ on ไฟมาจาก substation นะครับด้านในนะครับก็เดี๋ยวจะ on เข้าระบบมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะไป เช็คด้านในกันอีกทีตอนนี้เราเกณฑ์คนออกมาทั้งหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอแป๊บนึง ก็เรียบร้อยนะวันนี้เราก็จบงานไป นะรั่วลองอธิบายด้วยว่ามันวันนี้มันติดปัญหาอะไรแล้วมันยังไงบ้าง
ปัญหาแรก ที่เจอก็คือพื้นที่ในการทำงาน พื้นที่มันค่อนข้างน้อย
ครับ
แล้วก็ ทีมที่มาทำงานอ่ะ เฉพาะหน้างานณจุดที่เราทำงานอ่ะ มีทั้งหมด3ทีม ทีมเราก็รอไป8คนละ
โอ้โห
แล้วก็ทีมแคปแบงก์ก็มีอีก 7-8 คนเหมือนกัน
ใช่
แล้วทีมลากสายอีกนะ อีก 7-8 คน
ใช่
โหแย่งกันหายใจเอาวันเนี้ย
ผมก็ว่าเหมือนกัน
อันนี้อุปสรรคแรกนะ อุปสรรค2ด้วยคนเยอะ
ใช่
ในการเดิน หรือก็การทำงานนะมันจะชนกัน
ครับ
เรามีการเกรงใจกัน มันก็เลย ช้าลง
แต่ก็ดีนะที่เราตัดสินใจไม่รับงานซ้อนนะ
ใช่โหถ้ารับงานซ้อนนะแย่เลยนี่ขนาดงานเดียวนะเดินไปเดินมานี่ปวดหลังเลยอ่ะ
ใช่ <laughs> เดินปวดหลังเลยอะ
โอ้โหตายเออ น่าจะมีประมาณสักวันเนี้ยเดินเนี่ยโอ้ย เนี่ยเต็มเลยเนี่ย
กี่ก้าววะ
แดงเลยเนี่ย
8,000
เออเดี๋ยวต้องไปดูก่อน จริงๆเต็มเนี่ยมันมีประมาณ
<laughs>
2-3 กิโลนี่แหละ
โอ้
เออ
เยอะอยู่นะ
เดินเนี่ย
อ่ะวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ
เหนื่อย แต่ว่า
ผ่านไปด้วยดี
เราก็ทำงานตาม step นะตามขั้นตอนความปลอดภัยแล้วก็ขั้นตอนการ commissioning มัน
ใช่
ว่าขั้นตอน1 2 3 4เราจะทำไงก่อนที่จะจ่ายไฟ
ครับ
แล้วก็ทำงานด้วยความปลอดภัย
ครับ
แล้วก็เราก็อุ่นใจได้ระดับหนึ่งที่จะ on ไฟเข้าไป
โอเค
ให้ระบบมันพร้อมทำงาน
ได้ยังไงก็มีมาตรฐานนะของเรานะ
ใช่ต้องทำงานด้วยความปลอดภัยแล้วก็อยู่ในมาตรฐาน
อ่ะกินส้มตำดีกว่าไหม
ดีครับ
โอเคขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมและเด็กฝึกงานเป็นไง
หิวข้าวมาก
<laughs> โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ